โศกนาฏกรรมรถบัสนักเรียนที่ไปทัศนศึกษาแล้วก็เกิดไฟไหม้ เสียชีวิตทั้งหมด 23 ท่านนะคะ อันนี้เป็นเหตุที่เศร้าสลดแล้วก็พูดถึงกันอย่างมาก มันเป็นเรื่องเศร้าจริงๆค่ะ แต่ว่าเราต้องมาย้อนคิดนะคะว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดกระแสพูดคุยแล้วก็พูดถึงกัน ก็คือประเด็นในเรื่องของคนขับรถนะคะ ที่ เขาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ ทำไมเขาต้องหายไป ในส่วนของคนขับรถที่ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ จริงๆได้เห็นคลิปที่คนขับรถลงมาจากประตูฝั่งคนขับ แล้วก็พยายามจะไปเปิดประตูฉุกเฉิน ไปเปิดประตูหลัง แต่เปิดไม่ได้ ไม่แน่ใจว่ามันเปิดไม่ได้จากการที่ระบบมันถูกล็อก พอรถมันดับอะระบบมันรวน มันก็เลยอาจจะเปิดไม่ได้ หรือเปิดไม่ได้เพราะว่ารังสีความร้อนมันแผ่มาจน รถไม่สามารถจะเปิดได้แล้ว แต่หลังจากที่เขาเปิดไม่ได้เขาก็วิ่งวิ่งไปหาถังดับเพลิงนะคะ เพราะว่าเขาไม่สามารถจะเอาถังดับเพลิงในรถเข้ามาได้ ไปหาถังดับเพลิงเพื่อที่จะมาฉีด แต่สุดท้ายมันควบคุมไม่ได้ เขาเลือกที่จะหนีออกจากที่เกิดเหตุ เขาอาจจะกลัว อาจจะลนลาน หรือสติแตก หรือใดๆก็แล้วแต่ทำให้เขาหนีจากที่เกิดเหตุ แต่คุณไม่ควรหนี คุณควรจะอยู่ตรงนั้นนะคะ เพื่อที่จะรอเจ้าหน้าที่มา และให้ข้อมูลให้มากที่สุด เพราะคุณคือคนที่รู้จักรถคันนั้นได้ดีที่สุด อาจจะทำให้เรื่องเลวร้ายเลวร้ายน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องย้อนคิด คนขับรถคือลูกจ้างคนหนึ่งค่ะ ที่สมัครงานมาเพื่อทำงาน ส่วนรถเป็นทรัพย์สินของบริษัท ซึ่งสภาพไหนก็แล้วแต่ถ้าคนขับรถขับมาแล้วเนี่ย เขาต้องขับรถคันนั้น เขาไม่มีสิทธิ์ไปบอกได้เลยว่าคันนี้ติดตั้งไม่ถูกนะ ไม่ขับ เพราะไม่ขับคุณก็คือไม่มีงาน มันเป็นธรรมหรือไม่ที่ความผิดทั้งหมดจะมาตกที่คนขับรถเท่านั้น ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอื่นๆ รับผิดชอบเพียงพอหรือยัง ไม่ใช่แค่รับผิดชอบในเรื่องของการเยียวยา แต่โทษของคุณมากพอหรือยัง ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการ หรือ ผู้ที่ตรวจให้รถคันนี้ผ่านมาตรฐานออกมาได้ จนเกิดโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ ความรับผิดชอบอยู่ที่คนขับรถอย่างเดียว เพียงพอหรือไม่กับคนที่ทำงานแลกเงิน เราสมัครงานมาน่ะหลักๆคือ เรามาหาเงิน มีเงินเดือน มีค่าจ้าง ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้งาน มันจะเป็นสภาพไหน เราก็ต้องใช้ค่ะ โทษของเขามีค่ะคนขับ แต่มันก็ต้องมีคนที่ต้องรับผิดชอบที่มากกว่า เพราะคุณคือผู้มีอำนาจในการตัดสินใจ ทั้งในส่วนของผู้ประกอบการ และผู้ที่ตรวจให้รถคันนี้ผ่านมาตรฐาน อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะ เป็นอีกแง่มุมหนึ่งของคนทั่วไปเลย ที่เรารู้สึก สุดท้ายขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียทุกท่าน ขอให้ผู้สูญเสียทุกท่าน ได้ไปอยู่บนสวงสวรรค์ ในภพภูมิที่ดีกว่านี้ ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งค่ะ